ครับผมสวัสดีพี่น้อง FC ครับมื้อนี้มายามพ่อสวาสดิ์นะครับ ที่สั่งไว้เรียบร้อยแล้วนะครับ ขออนุญาตเปิดกันป่วยพี่น้อง <laughs> 1,100 นะครับ ใบละ 1,000 ไม่รวมส่งนะครับนี่ รุ่นนี้บ่ใหญ่เป็นรุ่นเก่าพี่น้อง
แม่น
แล้วก็ที่ดีครับนี่นะครับ แล้วก็น้อยๆ ที่ดี แล้วไว เบา น้ำหนักเบานะครับ สิไปใส่อยู่สมุทรปราการพี่น้องนี่ ได้ไปจอดซื้อแลกเกอร์ ทาแลกเกอร์นะครับ ค้อนก็ตัดมาแล้วนะครับนี่ ไม้แก่ ผมตัดมาแต่พุ่นนี่ พ่อวาดนี่นะ มันเส้นบอระบือสารคามพุ่นนี่เนี่ย เห็นงามๆ จอดได้เลย นี่แก่ แต่ว่าซังแต่มอดวะ
มอด มอดตัวใหญ่ส่ำได้กิน
แม่น มอดใหญ่ มอดฮูใหญ่ไหม มันบ่ได้ไปแช่น้ำซะแล้ว นี่กำลังสิรังสรรค์ครับพี่น้อง FC เพิ่นถามหลายอยู่ครับว่าเพิ่นส่งบ่ว่าซั่น พ่อวาด พ่อวาดส่งบ่ พ่อวาดกงอะ
บ่มีเวลาส่ง
บ่มีเวลาส่งนะครับพี่น้องเนี่ย ฟังจากปากผู้เฮ็ดนะครับ แล้วก็เบอร์ก็ โอ้ย คันบ่ได้ส่งก็จักสิว่าจั่งใดเนาะพี่น้องนะครับ บ่มีเวลาส่งนะครับ
เวลาทำก็อยากพักแล้ว
ครับ เพิ่นก็บ่อยากเฮ็ดแล้วพี่น้องนะครับ แต่หมู่ผมแบ่งไปนำนกอะ เขาเจ้าก็บ่แบ่งคืนให้นะ <laughs> เขาเจ้าก็อยากได้คือกันว่าซั่น ก็บ่เป็นหยังครับ ก็หัวเพิ่นขึ้นใหม่ๆ นะครับ หัวนั้นพี่น้องนะ ผมก็จองไว้อยู่ เพราะว่าไปใส่นกอยู่สมุทรปราการครับ ไปได้บ่ล่ะ รถ
มาสุกคือกันนะ
ฮะ
นะ เป็นมากินน้ำที
ครับ เพราะว่าเพิ่นบ่มีเวลาส่งนะพี่น้อง เพิ่นบ่ค่อยได้เฮ็ดนะครับนี่ อันนี้หัวก็ว่างครับ หัวก็ว่างจากตัดฟืนครับ เพราะว่า
เออ มาเลย ฮะ
ใส่ค้อนกันครับ คันมอดบ่กินนี่ก็สิดีอยู่ครับพี่น้อง ไม้แก่นี่ แต่ว่ามอดกิน
มอดกิน
มอดกินนะครับนี่ แต่อันนี้ก็มีมอดนี่ นี่มีฮูมอดแล้วครับนี่ ตัดไว้แห้งๆ นี่ เนี่ย บ่ได้แบ่งต่อเด้อพี่น้องเด้อนะครับ แล้วก็พอเพิ่นผู้เฮ็ดเพิ่นก็บ่ส่งนะครับ เพิ่นบ่ค่อยมีเวลานะครับพี่น้อง มีถามมาหลายอยู่ครับ ถามหลาย ถามทั้งเซียนผมนำผมทั้งเซียนเตย แต่ว่าหังบ่ได้ส่งนะครับ เพราะว่าผู้เฮ็ดเพิ่นบ่มีเวลาเฮ็ด แต่คัน 2-3 ปีย้อนหลังไปเพิ่นเฮ็ดครับ เฮ็ด 2 มื้อ 3 มื้อได้ใบหนึ่ง ส่งครับ กง ใส่นกเขาชวาก็ได้เด้ครับนี่ นี่เป็นหัวพี่น้องนี่เพิ่นเฮ็ดไว้กันนะกำลังสิขึ้น ไม้โมกนะครับเป็นไม้โมกเป็นบ่พอวัด ไม้โมกไม้ที่เขาเจ้าเฮ็ดหัวพิณนะครับนี่ ใส่งานแกะสลักเหนียว เป็นไม้เบาๆแต่ว่าเหนียวแห้งครับ แล้วก็บ่แตกนะครับบ่ค่อยแตก นี่ห้อยถากมันครับห้อยถากอยู่เพื่อนนี่ ไอ้นี่ก็จะประมาณผมก็สิเปิดเทอมพอดีละนะครับเรียบร้อยผมสิมาเอาอีกนะครับ ใบนี้นะครับ พอรุ่นน้อยๆนี่ผมสิไปใส่ในห้องนะครับ รุ่นนี้เสียมาไว้บ้าน เพราะว่า น้อยๆมัน ดูแลง่ายครับแล้วก็ คือมันบ่เกะกะนะพี่น้องบ่เกะกะสถานที่นะครับ เจาะนะครับวันนี้เจาะหูใส่ ตะกี้ผมว่าสิสั่งการล้านไว้พอบาทเฮ็ดนะครับพอไปถามราคาแล้วโอ้ เขาสิเอา4ละ10 บาทนะครับอย่างต่ำ64สู้ราคาบ่ไหวครับ <laughs> เอาการไม้ไผ่
ลาลา
การละ10 บาท ผมเลยบ่สั่งมานะพอบาทเอาการไม้ไผ่กับขันเก่าละนกว่าดอก เรียบร้อยแล้วพี่น้องใส่ค้อนเรียบร้อยครับพร้อม ลงแลกเกอร์แล้วก็เอานกเขาได้เลยนี่ ครับ เดี๋ยวสิมาเล่นน้ำพอบาทไหมนะครับเด้อเดี๋ยวเอานกไปส่งกัน เอาวันเจ้ากฐินกับบัน พระยืนนะครับไปส่ง ไปพะเยาก่อน
จักมือฮอด
มื้ออื่นครับมื้ออื่นก็ฮอดแล้วมื้ออื่นเที่ยงก็ฮอดแต่ว่ามื้อแลงนกฮอดกรุงเทพ ออกจากกรุงเทพไปพะเยาอีก ครับเป็นคนเหย้าอ่อนเถอะ ครับ
มันสิได้กินหยังบ่ซั่น
บ่ได้กินแล้วแต่ว่าก็บ่ตายเด้พระวัดผมส่งประจำส่งไปพุ่นก็บ่ตาย ส่งไปภาคใต้ก็บ่ตายห้วยจังหวัด อำเภออิหยังก็ห้วยยอดบ้านตังวันนายกชวนพุ่นน่ะ
จังหวัดตรัง
จังหวัดไปจังหวัดตากก็บ่ตายนะครับ ผมส่งไปบุญทลิกก็บ่ตายใส่จังซี่นะครับเอา
บุญตลีนี่จังหวัดใด
อุบลชายแดนหมดแล้วครับ
โอ้
บุญทลิกน่าจะรวย
อุบลยังว่าใครแน่
แต่ส่งจากสมุทรปราการนี่ล่ะ
มันก็ไกลคือเก่าหรอกตัวที
แม่นครับ ประมาณนี้แหละครับพี่น้องที่จะมาพอบาทไหมครับผม เดินทางแล้วสำหรับ เจ้ากฐินนะครับกับเจ้าพายืนนะครับผมพี่น้องนัดอยู่สุวรรณภูมินะครับไปแล้วครับรถสหมิตรส่งไกลนะครับ ขอให้มันมานคำคูณสำหรับ เจ้ากฐินกับเจ้าพายืนนะครับผมไปอำเภอเชียงคำจังหวัดพะเยาขอบพระคุณอาจารย์นะครับอาจารย์เสานะครับเนาะที่แบ่งปันครับผม สวัสดีครับพี่น้องครับ นี่มายามปู่สิงห์ครับปู่เห็ดนะใส่ข้าวนกให้ นะครับผมเรียบร้อยแล้วครับตามสั่งนะใบละ100ครับท่านใดสนใจ ใบละ100ไม่รวมส่งนะครับแพงผ่านใดพี่น้องนะครับงานฝีมือนะครับกว่าสิได้แต่ละอันมันเฮ็ดยากนะพี่น้องพอบ่ได้แป้งผมก็เก็บไว้แต่ใส่นะครับ
บ่ได้ให้หลายดอกมัน ไปตัว
ปรมาจารย์สายปีน ครับอาชีพจักสานนะพี่น้องนะครับให้ส่งเสริมอาชีพผู้เฒ่านะเอาเงินให้เฒ่าแล้วครับมาใส่ตุ่มมาใส่
เอาไปตัวคือ
เขานก ฮะ
ยกขึ้นไปตัว
มันจักตัวสันบ่ขันน่ะ
เจ้าก็บ่ได้ขันว่าขันมาอยู่นี่มันได้ยินเสียงอยู่เขาก็จักว่าตัวไหน
โอ้ ครับครับเดี๋ยว นกผมมาใหม่เถานะครับถวานบ่นั่นปานใด ฝีมือเถาดีเด้พี่น้องนะสารนั้นใส่เขานกแล้วก็ซุ่มพร้อมนะครับซุ่มนี่แข็งแห้ง ขึ้นเหยียบบ่หักพุ่นละครับนี่ ตุ่มก็เฮ็ดดีครับตุ่มนกพี่น้องนี่ฝีมือเถา นะครับ สำหรับแล้วใส่ไข่นกก็ติดต่อได้ครับพี่น้อง นะครับมาคอมเมนต์ก็ได้เดี๋ยวผมติดต่อกลับนะครับ ใบละ100ครับบ่รวมส่ง
บ่ขึ้นหรอกเท่า
มีอยู่ประมาณ โอ้6-7ใบนะครับพี่น้องรับเหมาไปเลยก็ได้นะครับ มันจึงบ่เสียค่าส่งหลายเทื่อนะครับพี่น้อง เดี๋ยวให้เพิ่นกำลังจับนกหมู่ผมมาให้เพิ่นมันบ่ขึ้นว่าซั่นว่าเดี๋ยวสิไป เอาไปใส่ตุ่มร่วมนะครับอยู่สมุทรปราการ <laughs> นะครับเดี๋ยวขออนุญาตจับนกซอยเถากันเด้อครับเด้อ
แม่งู
4ตัวนะครับนกผมมาใหม่เพิ่นมัดจุตัวได้นี่ นะครับเดี๋ยวสิไปเฮียนซะก่อน
เอารถหน่อยรถเนี่ยมาเด้อ
ซ้ำ รถใหญ่รถใหญ่ ได้ไปหาต้อนกบ่ปู้ช่วงเนี้ย บ่ได้ไปนะครับ
บ่ได้จับสบายจ้ะ
โอ้บรรยากาศแดดๆพี่น้องมันฮ้อนนะครับเถาบ่ได้บายจักเที่ยเดี๋ยวมื้อหลังสิพามาเบิ่งนกฝึกเถานะพี่น้อง มาปูผู้เฒ่า เอาประมาณนี้แหละครับมา หาเล่นน้ำผู้เฒ่าช่วงสงกรานต์นะครับเอา มาเอาน้ำใส่เขานกน้ำท่านใดสนใจก็ติดต่อมาได้ครับผม พี่น้องแนวใส่เขานกนะครับ มี7ใบพี่น้องครับใบละ100บาท ค่าบ่ทันรวมค่าร่วมส่งนะครับพี่น้อง คันเอาใบเดียวก็150ร่วมส่งนะครับ แต่คันอยู่นี่มี7ใบพี่น้องเนี่ยเหมาหมดเลยก็ได้ครับ นะครับ7ใบ750รวมส่งครับพี่น้องท่านใดสนใจนะครับนี่ งานฝีมือนะครับเผ็ดแล้วไม่สดสดฮ้อนๆนะครับ งานฝีมือครับงานต้องใช้เวลา นะครับใส่เวลาใส่ฝีมือละไปนะครับ แพงผ่านได้ครับบางท่านมันมาคอมเมนต์อยู่คือแพงแต่ว่าสั่นแพงกะไม่ต้องเอาครับผม <laughs> บ่เรียนซื้อแล้วครับได้หยอกหยอกนะครับ ขันมากว่ามีแพงเนาะพี่น้องเนาะนะครับมันกับบ่ได้ซื้อดูหรอกครับขันท่าสแลกดีๆนะครับ ใบในห่มมาหยังกับบ่ได้โดนพี่น้องได้โดนเพราะบ่ถึงน้ำนะครับ นี่ ครับ ใบละ100บาทครับพี่น้องส่งเสริมผู้เฒ่านะครับพ่อเพิ่นได้เงินใส่ นั่ง สารนั่งจักตอกจนหลังคดหลังงอ นะครับบ่แพงดอกพี่น้องใบละ100นะครับ จะซื้อเบียร์กินกะหลายกว่านั้นนะครับซื้อเหล้ากินหลายกว่านั้นพี่น้อง นะครับเอาติดต่อมาเด้อครับเด้อท่านใดสนใจนะครับ 8413944 ครับ อยากได้แนวใส่เขานกนะครับ สั่งมาเลยเอาจากใบครับใบละ100นะ2ใบกับ250ร่วมส่งนะครับใบเดียวกับ150ร่วมส่งนะครับค่าส่งขอ50 บาทพี่น้อง ผมก็ขี่รถเข้าไปในเมืองพอดีครับไปส่งให้ก็ได้ ทักแล้วยังกับบ่ยังหรอกครับมาขายให้เพิ่นซื้อนะครับพี่น้อง เจ้าของก็สิเก็บไว้ใส่น้ำจากอัน2อันนึงใช่ไหมครับเพราะว่าหมู่รุ่นเก่าผมก็มีอยู่นะครับอยู่กรุงเทพอยู่สมุทรปราการมี2ใบอยู่ ลงเลยเกิดเรียบร้อยแล้วนะครับ เอา เว้านัวหัวมวนกันพี่น้องเว้าหยอกกันซื่อๆดอกครับว่าลางอาจารย์ลางคนมาคอมเมนต์นี่ผมลงในกลุ่มนกเขานะลางคนมาคอมเมนต์กับคอมเมนต์แบบกวนๆนะพี่น้อง นะครับบ่ได้แบบสร้างสรรค์นะบ่คือคนคอมเมนต์บ่สร้างสรรค์นะครับคือกันในกับอยู่ใน YouTube นี่ครับ คอมเมนต์แบบบ่สร้างสรรค์ผมก็ขออนุญาตลบนะครับเด้อถือว่าท่านบ่มีจิตอันเป็นกุศลนะกันภาษาพระนะครับ ติดต่อมาได้ครับพี่น้อง พร้อมส่งให้ครับผม